สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็กินอีกแล้วสองคน
นะ
ข้าวเหนียวขาว
เป็นข้าวเหนียวขาวนะครับ ส้มผัก คุณแป๋ว ไข่เจียว อมน้ำมัน หมูยอทอด หน่อไม้ต้ม มาครับพี่น้อง แซบแซบ
ซึ่งก่อนจับผู้ต้องหารายนี้นะคะ มีชาวต่างชาติหลายคนไปแจ้งความ
ถ่ายไปข้าวสมต้องนอน
ค่ะบอกว่ามีผู้ชายไทยแฝง
โอเคครับ
แอปพลิเคชัน
เดี๋ยวมาเบิ่งถ่ายคลิป
ชายเข้ามาตีสนิท
ผลงานจะเป็นแนวไหน
โรงแรมเอ่ยห้องพักเอ่ยใช้วิธี
หลังจากผ่านไป เกือบเหลือแต่ไล่ถ้วย ทอดไข่ กับหมูหยอเหลือคือเก่า แซ่บบ่แม่นเฮ็ดเฮีย จบคลิปครับพี่น้อง